สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่าไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของผู้ที่เกิดราศีกันย์ ชาวราศีกันย์ ธาตุดิน พระพุธ เลขสี่ เป็นดาวเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมของทุกปีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องการงาน ชาวราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ การงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมาค่ะมีเกณฑ์นะคะ เดินทางใกล้ไกลนะ คนที่ทำงานประจำหรือว่าคนที่ทำงานเป็นธุรกิจส่วนตัวของตัวคุณเองนะคะ ช่วงนี้จะมีชาวต่างชาติต่างภาษามาติดต่องานนะคะ ประสานงานกับคุณนะคะ มาจากงานที่คุณเอ่อมีหนึ่งค่ะ ขายออนไลน์นะคะ หรือว่าเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เขาจะมาเหมือนกับว่าให้ความสนใจหรือว่าเป็นตัวคุณเองเนี่ยจะอินเทรนด์ค่อนข้างนะ เพราะฉะนั้นก็คือค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ในเดือนนี้นะส่วนคนที่กำลังมองหางานนะคะ มีเกณฑ์ได้งานนะ ท่านบอกมาว่ามาจากงานที่คุณเคยทำแล้วลองกลับไปนะคะ หรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยดูแลนะคะ หรือว่าคอยสนับสนุนคุณอยู่นะคะ ลองติดต่อช่องทางนั้นนะจ๊ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินของชาวราศีกันย์ค่ะ The Empress ค่ะ เอ่อ The Hierophant ค่ะ ช่วงนี้การเงินค่อนข้างลงตัวนะคะ เอ่อมีกินมีใช้มีเก็บเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บค่ะภายในเดือนนี้นะคะ แล้วยังมีเงินนะที่จะไปร่วมลงทุนนะคะเอ่ออย่างเช่นค้าทองคำค่ะ หรือว่าเล่นหุ้นนะคะ ยังไงลองศึกษาดูนะคะ เพราะนี่ก็คือมีมีหลายช่องทางอะค่ะในในการที่จะให้เงินของคุณอะเข้ามาหาตัวคุณเองนะคะ ต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพของชาวราศีกันย์ ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหม ขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหมือนกับว่าใช้ความคิดพินิจพิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานของตัวคุณเองนะคะ อาจจะต้องเดินทางใกล้ๆถึงต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็คือพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ กินอาหารให้เป็นประโยชน์นะ เพราะช่วงนี้นะคะ ดูแลเป็นพิเศษนะคะจ้ะแต่กินอาหารที่เป็นประโยชน์นั่นก็คือคือเกินกินให้เอ่อเท่ากับที่คุณ พอกินได้ค่ะ ไม่งั้นจะเป็นน้ำหนักเกินตัวเหมือนว่าเรากินเยอะจนเกินไปมีบ้างนะจ๊ะค่ะ ต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักช่วงนี้นะคะ The Judgment นะ ช่วงนี้ความรักไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่อะค่ะ เหมือนตัวคุณเองเนี่ยเหมือนกับว่าคนที่โสดนะ ท่านบอกว่าให้โฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ความรักยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะจ๊ะ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะ บางทีบางครั้งคำพูดอะเราเรายังไม่พูดเราเป็นนายค่ะ แต่พอพูดออกไปแล้วนะคะ เราต้องรับผิดชอบเรื่องคำพูดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถนอมน้ำใจกันนิดนึงนะจ๊ะ เกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องโดดเด่นภายในเดือนนี้นะคะ ของชาวราศีกันย์นะคะ มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษว้าวว้าวว้าวสิ่งที่คุณค่ะ ท่านบอกว่าภายในเดือนนี้สิ่งที่คุณคิดหวังตั้งใจรอคอยอยู่นะคะกำลังจะเข้าสู่เส้นทางที่สำเร็จค่ะ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะ วันคิดหวังสิ่งใดได้สิ่งนั้นค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยจ้า อ่า เรื่องต่อไปค่ะเทวดาประจำตัวเอง ตัวคุณเองอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณเป็นพิเศษนะคะ ในเดือนนี้นะ ขึ้นมาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน เพราะฉะนั้นการงานช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างโดดเด่นอย่างที่บอกนะ จะมีคู่ค้าคู่ลงทุนนะคะ มีคนที่เหมือนกับว่าเห็นผลงานในตัวคุณเองอะค่ะ เข้ามาร่วมลงทุน เพราะฉะนั้นควรพินิจพิเคราะห์พิจารณานะคะ ไม่ว่าในแง่ของเอกสารหรือว่าเงินที่ร่วมลงทุนนะคะนะคะ มันพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะจ๊ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ของชาวราศีกันย์ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย เพื่อเป็นกำลังใจในการอัพคลิปใหม่ๆนะคะ ฝากกดกระดิ่ง กดติดตาม ขอบคุณค่ะ